เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็น mod ที่มีชื่อว่า Abandoned Arcade Machine หรือที่แปลว่าตู้เล่นเกมที่ถูกทอดทิ้งนะฮะ <laughs> สำหรับ mod นี้นะฮะมีอีกชื่อหนึ่งที่เขาจะใช้กันนะฮะก็คือชื่อว่า VS กับ Purple Guy นะครับหรือว่าเจ้าตัวม่วงนั่นเองครับมาจาก Five Nights at Freddy นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง mod ที่กำลังได้รับความนิยมสูงมากๆในตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูนะครับถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลยฮะ มาแล้วนะครับ เอ้ยอย่างน่ารัก <laughs> เป็นแบบยังสวมชุดอยู่นะ แล้วดู girlfriend นี่ถือลูกโป่งนะ <laughs> มีตัวประกอบเยอะด้านหลัง เข้าใจทำ เสียงน้องเขาน่ารักดีเนอะ ต่อยต่อย อารมณ์แบบประมาณว่า boyfriend กับ girlfriend ถูกดูดเข้ามาในตู้เกมนะฮะ ก็ให้อารมณ์แปลกใหม่ดีนะ mod นี้ เอ้ยน่ารัก Yeah เอ้ยอย่างชอบเลยเพลง <laughs> น่ารักดีอ่ะ เอ้ยถอดชุดแล้ว <laughs> กลายเป็นเจ้าตัวม่วงอะนะเอ้ยมันก็ดูแอบหลอนนะเนี่ยตัวนี้ ดูแขนมันดิ เอ้ยเอาว่ะ <laughs> ท่าตลกดี เอ้ยเอาว่ะ มา yeah เอ้ยชอบชอบ ลูกศรเขาทำดีนะกับเพลงอ่ะมันเลยทำให้ mod นี้สนุกขึ้น เออ <laughs> อย่างชอบเลยนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีร่างสามด้วย อ๋อมันฆ่าทุกคนแล้วดูดิ ฉากด้านหลังโหดไปไหนเจ้าตัวม่วงโอ้โหลูกศรเร็วมาก โอ้โห <laughs> โอ้โหลูกศรเร็วมาก <laughs> แต่ได้อยู่ได้อยู่ เออ เออ <laughs> โอ้โหเร็วเร็ว โอ้ย แต่ได้อยู่นะทุกคน เออ เฮ้ยสงสารน้องตัวข้างหลังเอ้ยยังไม่หมด โอ้โหโหดจัด โอ้ยเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โอ้ยโหดใช้ได้โหดใช้ได้เฮ้ยถือว่ามันนะฮะมีต่อยเหรอ เอ้ยล่างสี่ว่ะ <laughs> เอ้ยแต่พวกเรากลายเป็นขาวดำด้วยเนอะแต่เขายังเป็นตัวม่วงอยู่อะแล้วมีลูกโป่งลอยๆอยู่ด้านหลังเนี่ยแล้วตัวละครด้านหลังเพียบเลยเนอะ เอ้ยมีประตูทางออกด้วย เอ้ย เอ้ยเพลงน่ารักเพลงพอดี โอ้โห เอ้ยน้องโกรธแล้วอะ น้องมาส่ง boyfriend กับ girlfriend ออกเลย <laughs> เพลงอย่างน่ารักเลย นึกถึง Five Nights at Freddy เลยนะเอ้ยน่าจะถูกใจสาวก Five Nights at Freddy นะ mod นี้ พี่ว่าเขาทำดีนะใช้ได้ใช้ได้ ดูดิ Girlfriend Boyfriend หลุดออกไปแล้วนะเอ้ยทำฉากดี ก <laughs> ลายเป็นคอร์รัปชันไปเลยวะ เอ้ยอย่างชอบเลยนะทำดีมากเลยนะ mod นี้ สำหรับอันนี้เดี๋ยวพี่จะมาใส่ฉากตาให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะ เอ้ย มีใส่แบบนับเลขถอยหลังแล้วให้ใส่เหลียงด้วย เดี๋ยวลองดูเวลาลดลงไปเรื่อยๆนะฮะเอ้ยมันค่อยๆมืดลงไปเรื่อยๆว่ะ <laughs> เอาก็ออกมาเลยนะไม่มีอะไร เวลาจบหมดเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองกดก่อนหมดเวลาดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะ ตึ๊ด กดแล้วเดินเอาล่ะหลังจากจบอันนี้เดี๋ยวพี่จะแถม Slenderman ตัว demo ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นเพลงใหม่ของ Slenderman นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป สำหรับ mod นี้นะฮะที่พี่ใส่มาเพิ่มนะฮะจะเป็น mod Slenderman ที่เขาใส่เพลงใหม่เข้ามานะฮะก็จะแถมเข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ประมาณว่ารวมพลคนหลอนไปแล้วกันนะ <laughs> มี Purple Guy แล้วก็มี Slenderman นะฮะSlenderman เพลง demo อื่นๆที่เขาเคยออกมาแล้วพี่เคยเล่นไปแล้วนะฮะลองย้อนกลับไปดูคลิปพี่นะฮะเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับเพลงใหม่ที่เขาใส่มาในคลิปนี้หรือ mod นี้ล่าสุดนะฮะเขาจะใส่เพลงที่ชื่อว่า Hephaphobia ใช่อ่านว่าอย่างนี้ป่าวะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะใส่คำแปลไว้ที่หน้าจอนะครับ สำหรับเพลงนี้ระดับ hard เดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะไปดูกันเลย
3, 2, 1, go!
เอ้ยมาแล้ว ถ้าทุกคนเคยจำได้นะฮะ Slenderman เขาออก demo รอบหนึ่งมาแล้วนะนี่เป็นการออก demo รอบที่2ของเขานะฮะ เอ้ยเพลงเจ๋งด้วย เลือดลดด้วยนะ เอ้ยชอบ โอ้โหล่อซะเลือดเราหมดเลย <laughs> เดี๋ยว เขาบอกว่าสาเหตุแห่งการตายนะฮะเรากดได้กูดนะฮะตอนที่เราเหลือเลือดศูนย์นะครับแสดงว่าหลังจากที่เกิดเลือดเราเหลือศูนย์เนี่ยเราห้ามกดกู้เลยนะต้องกด perfect อย่างเดียวเลยนะหรือ sick นะฮะ เฮ้ยโหดไปไหนเขาบอกว่าจะไม่เป็นที่ normal กับ easy นะฮะจะเป็นเฉพาะระดับยากนะฮะ
3, 2, 1, go!
เอ้ยขี้โกง ต้องให้กดได้ sick เท่านั้นนะ โอ้โหต้องตั้งใจกดมากเลยที่ไหนข้างกันเนี่ย มา ลองดู เนี่ยตอนนี้เลือดเราโดนบังคับให้เหลือศูนย์นะ ตื่นเต้น <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะเลือดศูนย์อีกแล้ว โอ้โหยากอยู่ยากอยู่ดูดิเลือดศูนย์อีกแล้วอะ เอ้ยทำดีทำดีชอบ เอ้ยชอบนะ เออมันดี เอ้ย <laughs> ศูนย์อีกแล้วอ่ะจะกดได้ซิกไหมเนี่ย ตื่นเต้น เลือดศูนย์อีกแล้ว เมื่อกี้รัวยากมาก เฮ้ยผ่านว่ะ <laughs> โอ้โหมันมีหลายช็อตนะที่มันบังคับให้เลือดเราเหลือศูนย์นะฮะแล้วปุ่มต่อไปต้องกดให้ได้ซิกให้ได้ก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งนะสำหรับ demo ตัวใหม่ที่เขาทำการปล่อยออกมานะฮะของเจ้า Slenderman นะฮะเอ้ยอย่างเท่เลยชอบนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะจะประกอบไปด้วย Purple Guy จาก Five Nights at Freddy นะฮะจาก Five Nights at Freddy 3 ใช่ไหมแล้วก็สำหรับ mod แถมที่แถมมาในคลิปนี้ก็คือ VS กับ Slenderman ตัว demo ตัวใหม่นะฮะอย่างที่พี่บอกนะฮะเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับ demo ตัวแรกที่เคยเล่นไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบายครับ